เจาะลึกก่อนเกมลิเวอร์พูลเจอเบิร์นลี่ย์นะครับกับบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์แล้วก็อาการบาดเจ็บของเคอร์ติสโจนด้วย เรียกได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็เตรียมความพร้อมเลยล่ะนะครับสำหรับเกมเกมนี้ครับกลับมาพบกับผมนะครับ X โอเวอร์ฟุตบอล อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลแน่นอนแหละว่านะครับเกมทีมชาตินั้นได้หมดลงไปแล้ว พวกเรานั้นก็เริ่มกลับมาฟินกันต่อแน่นอนนะครับกับเกมสโมสรนะครับและลิเวอร์พูลนั้นเตรียมจะไปเยือนเบิร์นลี่ย์นะฮะในวันอาทิตย์นี้ซึ่งเป็นหนึ่งเกมเลยที่แฟนหงนั้นก็เฝ้ารอนะครับว่าจะเป็นยังไงจะสามารถนะครับเก็บสามแต้มได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าแน่นอนถ้าลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้ยังไงนะครับก็ยังจะสามารถรั้งอันดับหนึ่งของตารางได้เหมือนเดิมนะครับจึงทำให้เกมนี้จึงเป็นเกมที่สำคัญแต่ลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องเตรียมความพร้อมด้วยนะครับมีอัปเดตต่างๆอาการบาดเจ็บต่างๆด้วยอ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่าอาร์เนอร์นั้นจะสัมภาษณ์อย่างไรและมีจุดไหนที่สำคัญนะครับและน่าสนใจบ้างนะครับกับเกมที่จะถึงนี้เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบเก้าบาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียงหกสิบเก้าบาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมาย add ไลน์มาที่ Berry โฟร์ เค ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry โฟร์ เค หรือสแกนหน้าจอนี้เริ่มต้นที่ข่าวแรกเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมของลิเวอร์พูลก่อนที่ลิเวอร์พูลนั้นจะไปเยือนเบิร์นลี่ย์นะครับในวันอาทิตย์นี้โดยลิเวอร์พูลนั้นนะครับจะขาดเคอร์ติสโจนนะครับเพราะว่าเคอร์ติสโจนนั้นได้รับอาการบาดเจ็บที่บริเวณกล้ามเนื้อแฮมสตริงนะครับแต่โจนนั้นก็ยังสามารถซ้อมได้นะครับเช่นเข้ายิมเรียกความฟิตอะไรแบบนี้ได้นะแต่ยังไม่สามารถนะครับเล่นในสนามได้จึงทำให้โจนนั้นนะครับก็อาจจะต้องพักนะครับโดยในตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีระบุชัดเจนว่าจะพักนานแค่ไหนนะครับแต่ขั้นต่ำนั้นน่าจะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็เรียกได้ว่านะครับก็เป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับจะมีเกมแข่งที่เยอะมากๆในช่วงเดือนนี้นะครับก็ต้องดูว่าจะยังไงต่อนะครับกับสถานการณ์กองกลางของลิเวอร์พูลแต่ก็มีคนสับเปลี่ยนได้นะครับแต่ที่ผมพูดแหละครับว่ามีเยอะดีกว่ามีน้อยนะครับยังไงก็แล้วแต่ถ้ามีครบนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าของลิเวอร์พูลแล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับลิเวอร์พูลเจอเบิร์นลี่ย์ที่อาร์เนอร์นั้นได้ให้สัมภาษณ์มานะครับโดยอย่างแรกเลยก็คือนักข่าวถามนะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยพลาดนะครับในการคว้าตัวมาร์คเกฮีนั้นสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยอาร์เนอร์นั้นก็พูดตรงๆไปเลยแหละว่านะครับก็คงเป็นเรื่องที่ไร้สาระหรือเรื่องโกหกนะครับถ้าเขาจะปฏิเสธว่าทีมนั้นเกือบที่จะคว้านะครับมาร์คเกฮีได้แล้วนะแต่ว่าอาร์เนอร์ก็บอกแล้วว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอลเราอยากจะเซ็นในตัวของเขาเรารู้ว่าเราจะเสริมความแข็งแกร่งได้ในโอกาสตลาดซื้อขายแต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเรานั้นยังมีฟันไดมีโจโกเมสและมีโคนาเต้อยู่อีกทั้งพวกเขายังเล่นได้ดีมากๆในเกมเจออาร์เซนอลแล้วก็ยังมีการพูดถึงนะครับเลโอนี่ด้วยนะครับที่ถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลีครั้งแรกหรือแม้กระทั่งวัตารุเอนโดและกาเฟนแบกนั้นก็สามารถเล่นได้นะในตำแหน่งนี้ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายที่พวกเรานั้นไม่สามารถคว้าเกฮีได้แต่เขาก็มีสถานะที่ดีกับพาเลตภายใต้จัดการทีมที่ดีเราต้องมาดูอนาคตต่อว่าจะเป็นอย่างไร และนักข่าวก็ถามนะครับเกี่ยวกับอิซัคด้วยนะครับโดยทางด้านอาร์เนอร์ก็บอกเลยแหละว่าผู้จัดการทีมสวีเดนนั้นควรได้รับคำชมอย่างยิ่งใหญ่เลยเพราะถึงแม้เขาจะมีกองหน้าที่ดีที่สุดในโลกอยู่และจะมีสองเกมที่สำคัญสำหรับทีมชาติแต่เขาเข้าใจดีว่าหากอิซัคทั้งสองเกมลงเก้าสิบนาทีเลยจะได้รับบาดเจ็บหลายสัปดาห์แน่หลังจากนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะที่ผู้จัดการทีมจะดูแลอิซัคได้เหมือนเดิมซึ่งแน่นอนว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าคาดหวังว่าทางด้านของอิซัคนั้นจะลงเล่นเต็มเก้าสิบนาทีในทุกๆเกมในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเขาพลาดเกม pre-season ไปทั้งหมดนั้นจึงทำให้เขานั้นต้องเจอกับเรื่องที่ท้าทายแต่เราเซ็นสัญญาเขามาเป็นการเซ็นสัญญาหกปีเลยนะไม่ช้าอีกไม่นานอีกไม่กี่สัปดาห์แฟนๆนั้นจะได้เห็นเขาเล่นแบบเต็มๆแน่นอนแต่ในช่วงนี้อาจจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่และอาร์เนอร์ก็บอกแล้วครับว่าเขานั้นก็ไม่ได้คุยนะครับกับอิซัคมากสักเท่าไหร่อาจจะมีคุยอยู่บ้างหลังเซ็นสัญญาเสร็จทางโทรศัพท์แต่เพราะว่าเขานั้นต้องมุ่งเน้นไปที่ทีมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเวลาพักเบรกกับทีมชาติอีกผมเลยปล่อยให้เขานั้นไปอยู่กับผู้จัดการทีมทีมชาติเป็นหน้าที่ของเขาและผมต้องการทำความรู้จักกับเขามากยิ่งขึ้นในฐานะคนคนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้แล้วก็มีการพูดถึงนะครับการย้ายทีมของฮาวิเอเลียสด้วยนะครับโดยบอกแล้วว่าอีกเรื่องดีๆไม่ใช่แค่เอเลียสนั้นแต่ผมมองถึงลุยดิอาร์ด้วยเขาทำได้ดีมากๆเลยถือเป็นคำชมเชยอย่างมากสำหรับทีมงานของเราไทเลอร์มอร์ตันก็ทำผลงานได้ดีที่ลียงเพื่อประโยชน์ของทุกคนเอเลียสไม่ได้รับโอกาสในการลงเล่นเท่าที่ควรและเขาสมควรได้รับโอกาสนี้จึงเป็นที่มาที่ไปของการย้ายทีมของเขาทุกคนอาจจะพูดถึงซาร่าฟานไดและคนอื่นๆเมื่อเราคว้าแชมป์ลีกได้แต่เอเลียสเองก็มีความสำคัญเขามีความคิดที่ถูกต้องแม้ว่าเขาจะถูกลงเล่นเพียงแค่สิบนาทีก็ตามทีเถอะแล้วก็มีการพูดถึงนะครับความฟิตของนักเตะด้วยหลังเกมทีมชาตินะครับหลังจากกลับมาช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทางด้านอาร์เนอร์ก็บอกแล้วว่าผมคิดว่าตอนนี้นักเตะทุกคนเนี่ยฟิตสมบูรณ์แล้ววันนี้เราจึงทำการฝึกซ้อมกับพวกเขาส่วนใหญ่เป็นครั้งแรกเคอร์ติสได้รับอาการบาดเจ็บก็คือเคอร์ติสโจนนะครับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้และกับเกมเบิร์นลี่นะครับเขาก็พูดเลยแหละว่าฤดูกาลที่แล้วกับทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาเรามีปัญหากับเลสเตอร์อิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตันเราชนะพวกเขาได้แค่ช่วงท้ายเกมเท่านั้นเรารู้ว่าทุกเกมมันยากแต่เราจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อให้เกมของพวกเรานั้นเป็นเกมที่ดีได้แล้วก็มีการพูดถึงนะครับว่าทำไมเคียซ่านั้นไม่อยู่ในทีมนะครับแชมเปี้ยนลีกโดยเขาก็พูดเลยแหละว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมตัดสินใจยากที่สุดในฐานะผู้จัดการทีมการบอกนักเตะว่าไม่ได้ลงเล่นนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเสมอไปแต่การบอกว่าไม่ได้อยู่ในทีมเพื่อฟุตบอลที่พวกเขานั้นต้องการอย่างยิ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่ยากเขาดูไม่มีความสุขเลยแต่เขาเข้าใจดีกับสถานการณ์และก็ใช่ด้วยเขาไม่ได้เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่สุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่าเขาจะอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยทีมกับการแข่งขันอื่นๆด้วยเช่นกันก็สัปดาห์ล่าสุดนี้ด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลจึงทำให้อาร์เนอร์นั้นก็ได้บ้องหันษาไปในทันทีเลยนะครับก็คือได้ผู้จัดการยอดเยี่ยมไปนะครับของเดือนที่ผ่านมานะครับแล้วก็ฝั่งเอเวอร์ตันก็จะเป็นแจ็คกิลลิตด้วยเรียกได้ว่านะครับก็เป็นช่วงเวลาละกันนะครับที่หลายคนจะมองว่าบ้องหันษาเนี่ยโอ้ยลิเวอร์พูลได้ไปแย่แน่เลยแต่เอาจริงๆตามสถิติแล้วนะครับอาร์เนอร์เนี่ยพอได้บ้องหันษาเนี่ยก็สถิติดีนะไม่ได้มีแพ้ไม่ได้มีอะไรเลยทั้งสิ้นก็ถือว่านะครับอย่าไปคิดอะไรมากนะครับมันก็เป็นเพียงแค่มีมอย่างหนึ่งเท่านั้นในท้ายที่สุดแล้วนะครับได้สิ่งเนี้ยผมว่าดีนะเพราะว่ามันก็เป็นการการันตีว่าในเดือนนั้นๆทีมของคุณนั้นฟอร์มดีผลงานดีที่สุด ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมลิเวอร์พูลจะเจอเบิร์นลี่ย์นะครับซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลนั้นนะครับโดยส่วนตัวมองว่านะครับก็คงยังส่งตัวจริงลงมากกว่าตัวสำรองนะถึงแม้จะเจอเบิร์นลี่ย์ก็ตามทีเพราะว่านะครับเพิ่งกลับจากเกมทีมชาตินะครับแล้วก็ต้องการนะครับให้เกมมันต่อเนื่องมากที่สุดและก็คุมโอกาสละกันนะกับการที่นำอยู่ในตอนนี้นะครับการที่ยังสามารถชนะได้อยู่นั้นย่อมเป็นตัวเลือกที่ดีมากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลและทุกคนเห็นบ้างครับคิดว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีการ rotation นักเตะหรือให้ใครลงเล่นบ้างก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณมันจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ